มือท่าน จะเรียกว่าคนตายได้อย่างไร นักเลงคนนั้นจึงคิดว่า สุนัขจิ้งจอกนี้รู้ว่าเราไม่ตาย จึงลุกขึ้นขว้างไม้ค้อนไป ไม้ค้อนก็ไม่ถูกสุนัขจิ้งจอกดังจงใจ จึงกล่าวว่า ไปเถิดเจ้า ไม้ค้อนของเราพลาดเจ้าไปแล้ว สุนัขจิ้งจอกจึงกล่าวว่า ถึงไม้ค้อนพลาดเราไป ท่านก็คงไม่พลาดตกนรกเป็นแน่แท้ ว่าและก็พาบริวารหนีไป ส่วนนักเลงสุราได้ออกจากป่าแล้วอาบน้ำชำระตนแล้วกลับไปสู่กรุงพาราณสี ครั้นสมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงเทศนาเรื่องนี้จบลงแล้ว จึงประชุมชาดกว่า นักเลงสุราในครั้งนั้น ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ ส่วนพญาสุนัขจิ้งจอกนั้น ได้มาเกิดเป็นเราตถาคต นี่แล จบเรื่องสิงคาลชาดกเพียงเท่านี้ ในชาดกนี้เป็นเครื่องชี้เห็นว่า บัณฑิตย่อมคิดรักษาตัว จะทำสิ่งใดต้องใช้ปัญญาออกหน้าเสมอ เมื่อพบเห็นสิ่งใดต้องพิจารณาให้รอบคอบเสียก่อน จึงรอดพ้นจากอันตรายได้ ส่วนคนพาลย่อมคิดแต่จะปองร้ายผู้อื่น ออกอุบายถ่ายเทหลายประการ ซึ่งล้วนแต่ผลาญผู้อื่นทั้งนั้น ถ้าผู้ใดไม่รู้เท่าทันก็ต้องเป็นอันตรายไป เพราะคนพาลอันมีนิสัยพาลย่อมฉลาดในการในทางชั่ว ขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้ว ถึงไม่มีใครเสี่ยมสอน คนพาลก็เข้าใจเอง ส่วนบัณฑิตก็ฉลาดในการดี โดยตรงกันข้าม อันนิสัยชั่วและดี ย่อมมีมาแต่กำเนิด คนโบราณจึงกล่าวไว้ว่า ผู้จะดีเห็นไปแต่น้อย ถึงผู้จะชั่วเล่า ก็เห็นไปแต่น้อยเหมือนกัน ข้อสำคัญมีอยู่ว่า ทุกคนต้องระวังตัวอยู่เป็นนิจ อย่าคิดประมาทลืมตัว จึงจะไม่ต้องภัยอันตราย ดังสุภาษิตโบราณกล่าวว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ดังนี้ อันนี้ก็คือเรื่องราวของพระเทวทัตกับพระพุทธเจ้า ในอดีตชาติ พระเทวทัตก็เป็นคนพาลอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็เป็นคนดีเป็นคนฉลาดมาแล้ว นะคะ ก็เห็นถึงความเวียนว่ายตายเกิด ในภพน้อยภพใหญ่มากมาย และอย่างหนึ่งก็เป็นเครื่องเตือนสติให้เราเห็นว่า คนที่จะเป็นคนดีนั้น จะเห็นมาแต่เด็ก จะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนว่าง่ายสอนง่าย ขยันขันแข็ง รู้จักทำงานทำการช่วยเหลือพ่อแม่หรือผู้ปกครอง เรียนหนังสือก็ เรียนเก่งมาแต่เด็กๆนะคะ ส่วนคนพาลนั้นเล่า คนไม่ดี ก็จะมีแววปรากฏออกมาตั้งแต่ยังเด็กๆคืออุปนิสัยเก่าติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ก็มาแสดงให้เราเห็น เพราะฉะนั้นแล้ว นะคะเราท่านทั้งหลายนะ รู้อย่างนี้ก็ต้องระวังตัว ถ้าเราเห็นคนพาล ชอบด่าว่าชอบเสียดสีชอบลักขโมยชอบทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามอย่างนี้ ก็ให้ถอยหลีกห่างไป อย่าไปคบหาสมาคม อย่าไปร่วมกินร่วมนอนร่วม กิจกรรมต่างๆด้วยถอยห่างออกไป แต่อย่าไปเกลียดเขา เพราะว่าจะเป็นบาปติดตัวเรากรรมตามสนองเรา ให้ห่างเอาไว้ แต่อย่าคบกันสนิทสนมมากนัก นะคะ เราก็จะพอมองเห็นว่า คนนั้นเป็นคนดีคนนั้นเป็นคนเลว เราพอจะมองออก ต้องสังเกตอย่างยิ่งนะคะ อันนี้คือเรื่องราวในอดีตของ พระพุทธเจ้าเกิดเป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ ส่วนพระเทวทัตเกิดเป็นคน สูงกว่าสัตว์ สูงกว่าสัตว์เดรัจฉานนะคะ พระพุทธเจ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ส่วนพระเทวทัตเกิดเป็นคน นะคะก็เป็นไปมาแล้วในอดีต เพราะฉะนั้นเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนั้น มีจริง ถ้าเผื่อเรา รู้อย่างนี้แล้ว จง ตั้งธงชัยเอาไว้ว่า เราไม่อยาก เวียนตายเวียนเกิดอย่างนี้ จงตั้งใจ ปฏิบัติธรรมไป ขออภัยนะคะท่านผู้ฟัง อันนี้ก็สุขภาพก็ยัง ไม่เต็มที่นะคะ เรื่องต่อไป มีนามว่า วิโรจนชาดก เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่พระเวฬุวนาราม ได้ทรงแสดงไว้เพราะปรารภการที่พระเทวทัตแสดงตนว่า เป็นพระพุทธเจ้า ในขยาศีสประเทศนี้เป็นต้นเหตุ มีเรื่องปรากฏมาว่า เมื่อพระเทวทัตเสื่อมจากฌานและลาภสักการะแล้ว จึงหาอุบายเข้ากราบทูลขอวัตถุ5ประการต่อสมเด็จพระบรมศาสดา เมื่อไม่ได้สมประสงค์ จึงพาภิกษุใหม่500องค์ไปยังขยาศีสประเทศ เวลาจะแสดงธรรม ได้ทำท่าทางเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าคือ สมมุติให้ภิกษุสองรูปเป็นอัครสาวกซ้ายขวา และได้ทำสังฆเภทให้แตกกันเป็นสองฝ่าย โดยไม่ได้ทำอุโบสถสังฆกรรมพร้อมกัน เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาทรงทราบเรื่องนั้นจึงส่งพระอัครสาวกทั้งสอง คือพระโมคคัลลาสารีบุตร ไปยังขยาศีสประเทศ พอพระเทวทัตได้เห็นก็ดีใจคิดว่า คืนวันนี้ เราจะทำท่าทางให้เหมือนอย่างพระพุทธเจ้า เมื่อพระเทวทัตแสดงธรรมจึงกล่าวว่าดูก่อนสารีบุตร ภิกษุสงฆ์ยังไม่ง่วงเหงาหาวนอน ท่านจงแสดงธรรมแทนเราต่อไป เราเมื่อยหนังแล้ว เราเมื่อยหลังแล้ว ว่าแล้ว ก็เข้าไปที่อยู่ นอนหลับไป พระอัครสาวกทั้งสองก็แสดงธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นก็ได้สำเร็จมรรคผล แล้วพากลับไปสู่สำนักพระทศพลที่พระเวฬุวัน เมื่อพระโกกาลิกะภิกษุได้เห็นวิหารว่างเปล่า จึงเข้าไปหาพระเทวทัตบอกว่า อัครสาวกทั้งสอง ได้พาเอาบริษัทของเราไปเสียสิ้นแล้ว ท่านมัวแต่นอนหลับอย่างนี้ ว่าแล้วก็เปลื้องจีวรของพระเทวทัตออก ทำอาการเหมือนอย่างจะเอาสันหลังพิงฝา พอพระเทวทัตเผลอ ก็ถีบหน้าอก พอพระเทวทัตเผลอ ก็ถีบหน้าอกของพระเทวทัตด้วยส้นเท้า ตอนนั้นมาพระเทวทัตก็อาพาธ เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดา ทรงทราบอาการที่พระเทวทัตทำท่าทางเหมือนอย่างพระองค์ จึงตรัสว่าดูก่อนสารีบุตร พระเทวทัตเคยทำอย่างนี้มาแล้วแต่ในอดีต กล่าวคือ ในอดีตกาล มีพญาไกรสรราชสีห์อยู่ตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในถ้ำทองแห่งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งพญาไกรสรสีหราชนั้น ออกจากถ้ำทอง ยืนเหยียดหยัดกายดูทิศทั้งสี่ บรรลือสีหนาทแล้วไปแสวงหาอาหาร ในขณะนั้นมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง เห็นพญาไกรสรราชสีห์นั้นก็มีความกลัว แต่ไม่สามารถจะหลบหนีไปพ้นได้ จึงก็ไปหมอบลงแทบเท้าแห่งพญาไกรสีสีหราช พญาไกรสีคือราชสีห์ถามว่า สุนัขจิ้งจอกต้องการสิ่งใด แต่ว่า ข้าพเจ้าต้องการเป็นข้ารับใช้สอยของท่าน ราชสีห์จึงรับบอกว่าดีแล้ว เราจะให้เธอได้กินเนื้ออันอร่อย ว่าแล้วก็พาสุนัขจิ้งจอกกลับไปสู่ถ้ำทอง จำเดิมแต่นั้นมา สุนัขจิ้งจอกก็ได้กินเนื้ออันที่เด่นของพญาไกรราชสีห์อยู่เสมอ จนมีร่างกายอ้วนท้วน อ้วนพีขึ้น อยู่มาวันหนึ่ง พระยาไกรสรราชสีห์จึงบอกสุนัขจิ้งจอกว่า เธอจงขึ้นไปยืนอยู่บนยอดภูเขา แล้วแลลงไปใต้ภูเขา เมื่ออยากกินเนื้อสัตว์ชนิดใด จะเป็นช้างม้าโคกระบือก็ตาม จงมาบอกแก่เรา สุนัขจิ้งจอกก็กระทำตาม พระยาราชสีห์ก็ไปฆ่าสัตว์นั้นมากินเป็นอาหาร กับสุนัขจิ้งจอกผู้เป็นบ่าวอยู่ในถ้ำทองนั้น อยู่มาวันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกได้เห็นช้างใหญ่ตัวหนึ่งกำลังตกมัน อยากจะกินเนื้อช้างนั้น จึงไปบอกแก่พญาราชสีห์ พญาราชสีห์ก็วิ่งตามไปเร็วๆฆ่าช้างตกมันตัวนั้น และแบ่งเนื้อให้ลูกให้สุนัขจิ้งจอกกิน ครั้นอยู่มานานสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นก็เข้าใจมีใจกำเริบขึ้น นึกว่าตัวเราก็เป็นสัตว์สี่เท้าเหมือนกับราชสีห์ เราไม่จำเป็นจะต้องอาศัยราชสีห์เลี้ยงชีพ จำเดิมแต่นี้ไป เราจะฆ่าสัตว์มีช้างมากินโดยลำพัง จะให้ราชสีห์พูดกับเราว่า ข้าแต่สุนัขจิ้งจอก ขอท่านจงรุ่งเรืองดังนี้ คิดแล้วจึงเข้าไปบอกแก่ราชสีห์ว่า นับแต่ข้าพเจ้าได้กินเนื้อช้าง กับท่านอย่างนี้มานานหลายวันแล้ว นึกอยากจะฆ่าช้างสักตัวหนึ่งเป็นอาหาร เราจะนอนอยู่ในถ้ำนี้ ท่านจงขึ้นไปบนยอดภูเขา เมื่อเห็นช้างอยู่ที่เชิงเขาจงกลับมาบอกเรา พญาราชสีห์จึงกล่าวว่า เธอเป็นแต่เพียงสุนัขจิ้งจอก ที่ไหนจะฆ่าช้างได้ อย่าได้คิดอย่างนี้เลย สุนัขจิ้งจอกก็ไม่เชื่อฟัง คืนอ้อนวอนอยู่เสมอ พญาราชสีห์อดทนต่อคำอ้อนวอนอยู่ไม่ได้จึงรับว่าได้ เจ้าจงเข้าไปนอนอยู่ในที่นอนของเรา ว่าแล้วก็ให้สุนัขจิ้งจอกเข้าไปนอนอยู่ในถ้ำทอง ส่วนตัวเองได้ออกไปข้างนอก เห็นช้างตกมันตัวหนึ่งอยู่ที่เชิงเขา จึงกลับไปบอกสุนัขจิ้งจอกว่า ข้าแต่สุนัขจิ้งจอก ท่านจงรุ่งเรืองเถิด ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกก็ออกจากถ้ำทอง ยืนสลัดกายแลดูทิศทั้งสี่ถึงสามครั้งแล้วคิดว่า เราจะกระโดดขึ้นไปบนกระพองช้างซับมัน เหมือนอย่างราชสีห์ ครั้นไปจวนจะถึงช้างจึงกระโดดไปโดยแรง ได้กระโดดพลาดตกลงไปที่เท้าช้าง ช้างก็ยกเท้าขึ้นเครื่องขวา ขยี้ศีรษะร่างกายจนแหลกละเอียดแล้วก็หนีไป ฝ่ายพญาราชสีห์ เห็นดังนั้นจึงกล่าวว่าดูก่อนสุนัขจิ้งจอก เดี๋ยวนี้ท่านจงรุ่งเรืองเถิดแล้วกล่าวต่อไปว่า สมองของท่านก็แตกแล้ว กระหม่อมของท่านก็ถูกทำลายแล้ว ซี่โครงของท่านก็ถูกหักจนสิ้นแล้ว วันนี้ท่านรุ่งเรืองละ ดังนี้ ครั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงชาดกเรื่องนี้จบลงแล้ว จึงทรงประชุมชาดกว่า สุนัขจิ้งจอกในครั้งนั้น ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ ส่วนพญาราชสีห์นั้นได้มาเกิดเป็นเราตถาคตนี้แล จบ วิโรจนชาดกเพียงเท่านี้ ในชาดกนี้แสดงเห็นโทษของความไม่รู้จักประมาณตน และโทษของความตีเสมอผู้อื่นว่าการไม่รู้จักประมาณตนก็ดี การตีเสมอผู้อื่นก็ดีทั้งสองอย่างนี้ ย่อมให้โทษทุกภัยแก่บุคคลผู้เป็นเจ้าของ โดยเหตุที่คนเราทุกคน ก่อนจะทำสิ่งใดต้องคิดให้ดีเสียก่อนว่า จะพอแก่กำลังกายกำลังใจกำลังปัญญากำลังทรัพย์ของเราหรือไม่ ต้องคิดอย่างนี้ทบทวนไปจนเห็นแน่แท้ว่า พอแก่กำลังของตนแล้ว จึงตั้งใจทำลงไป จึงจะไม่ให้โทษต่อภายหลัง ส่วนการตีเสมอผู้อื่น คือทำเทียมผู้อื่นนั้นก็เหมือนกัน ถ้าเห็นว่าตนจะทำเทียมเขาได้จึงค่อยทำ ถ้าไม่อย่างนั้น จะถึงซึ่งความวิมาทเหมือน จะถึงซึ่งความพินาศเหมือนสุนัขจิ้งจอกที่เล่ามาแล้ว นี่แหละค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพ การทำตัว ให้ เอาเยี่ยงอย่างผู้อื่น ขณะที่เราไม่มี ความสามารถ ขาดสติปัญญา ไม่มีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ เห็นคนอื่นทำได้ก็คิดว่าเราจะต้องทำได้เหมือนกัน อย่างนี้จะเป็นภัยอันตรายแก่ตนเอง ต้องรู้จักสัพปุริสธรรม นะคะ คือรู้จักเหตุรู้จักผล รู้จักตนรู้จักประมาณ รู้จักกาลเวลารู้จักประชุมชน นะคะ ทั้งหมดนี้ เป็นลักษณะของคนดี เราจะต้องศึกษาให้เข้าใจ นะคะแล้วก็ทำตาม และ การตีเสมอผู้อื่น เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำ ผู้ที่เป็นสัพพุรุษ จะรู้จักประมาณตน และไม่ตีเสมอผู้อื่น คือจะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน มีเหตุมีผล ไม่ทำตามอำนาจกิเลสซึ่งมาครอบงำในจิตใจ นิทานอย่างนี้ก็สอนให้เราได้คิดพิจารณาจะทำสิ่งใดให้พิจารณาให้ดีซะก่อน นะคะ แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจเราว่าการเวียนตายเวียนเกิดนั้น มีมามากมาย นะคะ พระพุทธเจ้าของเราเคยเกิดเป็นพญาราชสีห์ พระเทวทัตก็เคยเกิดเป็นสุนัขจิ้งจอก เป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งคู่ แต่ว่าความสามารถก็ต่างกัน จะทำเลียนแบบกันไม่ได้ อย่างเช่นพระเทวทัตนี้ เสื่อมจากฌาน เสื่อมจากลาภยศสักการะ ก็พาบริวาร ซึ่งบวชใหม่ๆยังไม่รู้จักอะไร แต่ไปตั้งตนเป็นใหญ่ พาบริวารที่ไปที่ คยาสีสประเทศ และทำตัวเหมือนอย่างพระพุทธเจ้า คือพระพุทธเจ้านั้น เวลาท่านแสดงธรรมตลอดคืนยันรุ่ง เมื่อพระองค์เหน็ดเหนื่อยท่านก็จะให้ พระสาวกแสดงธรรมต่อจากท่าน พระองค์ก็ทรงนอน สีหไสยาสน์ นอนอย่างมีสติ ส่วนพระเทวทัตนั้นก็ทำเลียนแบบพระพุทธเจ้าเหมือนกัน นอนแบบสีหไสยาสน์ แต่ด้วยความที่ไม่ได้ฝึกฝน นอนไปนอนมาก็ นอนหงายหงายพลึงนะคะ จนหมดสติ หลับไป พระพุทธเจ้านั้นท่านไม่ได้นอนหลับ ท่านไม่ได้บรรทมท่านมีสติอยู่ตลอดเวลา เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พระเทวทัตเลียนแบบพระพุทธเจ้า เหมือนกับสุนัขจิ้งจอก เลียนแบบพญาราชสีห์ เห็นพญาราชสีห์ จับช้างจับม้า จับเนื้อ มากินได้ ตัวเองก็คิดว่าเราก็เป็นสัตว์เหมือนกันมีขาสี่ขา มีหูมีตาเหมือนกันทำไมจะทำไม่ได้ นะคะ ก็กระโดดลงไป แต่กระโดดพลาด สุนัขจิ้งจอกที่ไหนจะไปฆ่าช้างได้ นะคะ โดดลงไปผิดที่ก็ไปถูกช้างเหยียบตายอย่างนี้ เรียกว่าได้รับความวิบัติเสียหาย นี่คือคนที่ไม่รู้จักประมาณตน นะคะ ในการจะทำสิ่งใดก็ตาม อย่าเห็นว่าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้ ในการจะทำบุญให้ทานเหมือนกัน นะคะเห็นคนอื่นทานมากๆก็อยากจะทำบ้างแล้วก็เดือดร้อนตัวเองภายหลังอย่างนี้เป็นต้น นะคะ เรื่องราวจากพระไตรปิฎก มีเรื่องมากมาย ที่เราฟังแล้วได้สติปัญญาได้ความรู้ ทำให้เห็นการเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ของ พระโพธิสัตว์คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เป็นเครื่องเตือนสติเราว่า เราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน พระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เคยเกิดเป็นยาจกเคยเกิดเป็นเศรษฐี เคยเกิดเป็นเทวดาเป็นรุกขเทวดา เป็นเทวดาชั้นจาตุม เป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ เป็นเทวดาเป็นเทพบุตรในชั้น ดุสิต เป็นพระพรหม เป็นมาแล้วมากมายเป็นพระอินทร์ก็เคยเป็น มีบริวารแวดล้อมมีนางฟ้าเป็นบริวารเป็นนับหมื่นนับแสน เป็นมาแล้ว แต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นไปจากวัฏสงสารได้ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เหมือนกัน จนกระทั่งบารมีแก่กล้า ท่านจึง ไปบำเพ็ญเพียร และได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้นำ สิ่งที่ท่านตรัสรู้คืออริยสัจสี่นี้มาสั่งสอนเราทั้งหลาย ให้รู้ตาม เราผู้ที่มี บุญสัมพันธ์กับท่าน คือเคย เป็นศิษยานุศิษย์ของท่านมาแล้วในอดีตชาตินับภพนับชาติไปถ้วน มาชาตินี้เราก็ถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะไม่ยังทรงพระชนอยู่ แต่เราก็ยังฟังธรรม ฟังเทศน์ฟังธรรมจาก สาวกของท่านได้ ซึ่งสืบต่อกันมาจนกระทั่งถึงเราทุกวันนี้ ก็นับว่าเรายังมีบุญอยู่ที่พุทธศาสนา ยัง มีอยู่ นะคะสาวกของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็ยังมีอยู่มาก ขอให้เราได้ใส่ใจตั้งใจศึกษาสดับรับฟังไป นะคะ กิเลสก็จะเบาบางลงไป จิตใจร่มเย็นเป็นสุข นะคะตั้งใจอยู่ใน คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสดับรับฟัง ปัจจุบันนี้สถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคม กระจายเสียงออกไปไม่ได้ไกล แต่ก็ยังมี เทคโนโลยีต่างๆซึ่งเราสามารถที่จะรับฟังได้ ทางโทรศัพท์มือถือ สามารถรับฟังได้ทุกเวลา เพียงแต่เรา อยากจะ นิพพานจริงหรือเปล่า เราอยากจะพ้นจากความทุกข์หรือเปล่า ผู้ที่ อยากจะพ้นจากความทุกข์ ต้องเห็นความทุกข์เสียก่อน ต้องเห็นว่ากายนี้เป็นทุกข์ใจนี้เป็นทุกข์ ต้องรู้จักทุกข์ แล้วก็รู้สาเหตุของความทุกข์คือสมุทัย พิจารณาไตร่ตรอง ให้รู้แจ้งเห็นจริงตามคำสั่งสอนในพระ อริยสัจสี่ แล้วก็ปักธงเอาไว้ว่า เราจะต้องพ้นทุกข์ให้ได้ เห็นไหมคะท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือ กายก็มีโรคเบียดเบียน จิตใจก็มีกิเลสกลุ่มลุม นะคะ จนกว่าเมื่อใดเรา ศึกษาปฏิบัติจน ครบ จบ นะคะ จึงจะพ้นจากทุกข์ได้ไม่ต้องมาเกิดอีกนั่นแหละจึงเป็นทางพ้นทุกข์ได้ในที่สุด ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านค่ะเอาล่ะค่ะ เป็นนั้นว่า เรื่องราวจากพระไตรปิฎกสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อน เราจะพบกันใหม่ในวันต่อไป นะคะ ขอให้ท่านได้ติดตามต่อไปในตอน ข้างหน้าซึ่งยังมีอยู่อีกมากมายซึ่งคุณแม่จะนำมาเสนอท่านผู้ฟัง สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีค่ะ
ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกา ที่นี่สถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคมอำเภอพังโคน FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์ ทำการทดลองออกอากาศกิจการวิทยุกระจายเสียงประเภทบริการชุมชนณวัดป่าบ้านสร้างขุยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร สื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้การศึกษาการปฏิบัติและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ท่านผู้ฟังสามารถแจ้งผลการรับฟังแสดงความคิดเห็นและสนทนากับผู้ดำเนินรายการได้ที่ 042